41,433 บาท
ครับ95 สตางค์
95
อันนี้ในความฝันที่เขาบอก
โอ้มันมี95ด้วย
ครับผมอันนี้หางของมัน 95ครับ
อ๋อนะ ครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขมัน หลายตัวมากนะครับแล้วก็จับเอานะครับที่มีเบิ้ลก็
ครับ
44 เข้ามา
4433
44นี่มีทั้งหมด3ตัวนะ
ครับ
1มีตัวเดียวแล้วก็33ก็มี2ตัว ที่จริงเลขตัวในนี้มันมีเลขอยู่ประมาณ มี4กับ1กับ3กับ9กับ5ก็มี4ตัวนะ
ครับ
อ๋อมีเลขก็ไม่เยอะแต่ว่าลองทำไมมี6ตัวเลยตัวนี้
อันนี้ก็จับเอาเองนะครับผมก็จับให้ไม่ได้หรอก
ครับนี่4 4ก็ตกไป4ตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เลขเยอะนะ1มีแค่ตัวเดียว3ก็มี2ตัวแล้วนะครับ9ก็มีตัวเดียว5มีตัวเดียวก็สรุปแล้วก็มีเลขอยู่ประมาณ4ตัวก็มี1
ครับ
4กับ3แล้วก็9 5นะครับเลข แต่ต้องจับดูว่า เอ๊ะแล้วมีจุด
จุดผมสงสัยจุด95 สตางค์นี่แหละ
นี่แหละทำไมมีจุดด้วยเนาะ95 สตางค์
ครับ คือ ในซองผ้าป่าแต่ไม่มีเงินแต่เขาบอกเป็นตัวเลข
ว่านี่ด้านล่างคืออะไรเนี่ย ตีให้ใช่หรืออย่างนั้น
อันนี้ผมลองตีดูครับลองตีดูแต่ฝันวันนั้น331นี้เขาบอกว่า331ไม่ออกเด้อเขาบอกอย่างนี้ผมก็เลย
อ๋อ
ไม่เขี
ไม่เขียน
ยนนิดนึงครับ
ก็มี44กับ41แล้วก็43
ก็คือ331ก็คือตัวนี้
อ๋อ331กับตัวนี้อ่ะ
อันนี้ฝันก่อนปุ๊บพอฝันข้างหลังปุ๊บเขาก็เอา C มาตัดตรงนี้เลย
ครับ
อันนี้133ถ้าตัด C ออกอันนี้331คือเขาเอา C มาตัดตัวนี้ให้เป็น1433
1433 อ๋อ1433ตรงกลาง
ครับ ครับคือท่านจะตัดออก แต่อันนี้จะเป็น ยอดเงินผ้าป่า
ทั้งหมด
ครับทั้งหมด แต่ในกองผ้าป่านั้นไม่เห็นเงินเห็นแต่ซองขาว แต่อันนี้เขาเขียนให้เลย ยอดเงินผ้าป่าที่เขาช่วยสร้างกระท่อมเก่ารุ่น6x6
แต่รุ่น 6x6 แต่ในนี้ไม่มี6เนาะ
4 ครับ ครับ
ก็มี9ตัวเดียว9กับ6ก็ตัวเดียวกันก็ได้เอา 6x6 อ๋อ
ครับ 6 คูณ 6เท่ากับ36
เท่ากับ36อ๋อไปบวกกันเนาะ
ครับ ครับ
6x6 เท่ากับ36 36ครับเนี่ยตัวเลขนะครับคุณผู้ชมนะครับความฝัน
อันนี้ก็เล่าตามความฝันถูกไม่ถูกก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับเพราะฝันแบบนี้เขาก็บอกว่าจะมาช่วยสร้างแต่เป็นความฝันแต่จะเป็นจริงไม่จริงก็อยู่อีกที่หนึ่งก็จะอยู่แต่ หลวงปู่จะให้มา
และคนเยอะเนาะ
สร้าง
ถ้าตอนฝันนี่คนเยอะไหม
คนเยอะครับ
เยอะ เยอะมาก
คนเยอะแต่ใส่ชุดขาวทั้งหมดทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใส่ชุดอ๋อใส่ชุดขาวทั้งหมดเลย
ครับอายุก็ประมาณไล่เลี่ยกับผมนี่แหละประมาณ40-50ก็ไม่เกินนั้น
อืมทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ไม่รู้จักสักคน
อืมไม่รู้จักสักคนเลย
ครับแต่เขาก็ เหมือนกับเราแห่กองกฐินมากองผ้าป่ามา แต่ในดอกไม้นั้นจะเป็นแต่ ซองขาวทำแทนเงิน มันเราใส่ ในดอกไม้ก็เป็นเงินแต่ในฟันนี้จะเป็นซองขาว
อ๋อ
แต่เขายกซองที่บอกตัวเลขคือซองขาวนี้เขาจะเป็นเลขแบบนี้เลยเขาบอกเลย ได้ปัจจัย
อืมครับ
441,433 บาทจุด95 สตางค์
จุด95สตางค์
ครับผมลุกประมาณ 4:56 นาที แล้วก็เขียนไว้อันนี้ช่วงลุกแล้ว
ช่วงลุกแล้ว
ครับช่วงลุก 4:56 ฝันก็น่าจะตีสองกว่าๆครับ
อ๋อคือจดเวลาพร้อมเลย
ลุกแล้วก็ลุกเลยทำความสะอาดต่อ
4:56
นาที
นาทีแต่ว่าเลข56กับ เนี่ย9เนี่ย9กับ5เนี่ยตรงเป๊ะเลยนะ
ครับ
ลุกเนี่ย เลขสวยนะ6กับ9ตัวเดียวกันกับ
เวลาผมฝันปุ๊บผมลุกปุ๊บผมจะดูนาฬิกาเลยผมจะบันทึกไว้เลยคือเผื่อกันลืมอันนี้
65 อ๋อ กันลืมอ๋อ
ขนาดบันทึกขนาดนี้ยังพูดไม่เข้าเลยยังผิด ครับ
อืมครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมเลขนะครับเป็นแนวทางแต่ว่าได้ทุกงวดจริงๆนะครับ แล้วเล่าให้ฟังนิดนึงนะตอนพิทัศน์ไปที่บาทเป็นไงบ้างครับ ไปทำเลขที่บาท
อันนี้ใน ส่วนตัวของผมเนาะแต่พวกเขาที่ไปด้วยจะเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบ
ครับ
ช่วงนั้นก็เวลาประมาณสักเที่ยง พอไปที่กระท่อมไม้พยูงนั้น ผมก็ไปไหว้หลวงปู่บอกว่าจะมาขอโน่นขอนี่ แล้วก็ในจอมปลวกนั้น น้องนุช Channel เขาส่งไป เห็นในจอมปลวก ถ้าได้ดูคลิปน้องนุช Channel จะเห็น57ชัดเจนเลย
57
ครับ57อยู่ในจอมปลวกแบบชัดแบบ คือชัดที่สุดแล้ว
อืม
ก็ลองดูนุช Channel
อืม
จอมปลวกที่กระท่อมไม้พยุง แล้วก็ไหว้เสร็จผมก็เดินมาก็ถวาย ไหว้ที่บาตร ถวายน้ำ ถวายเอ็มร้อย แล้วก็ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางผมก็ยกมือไหว้บอก เจ้าของตาเรียมตุกบาทอยู่ตรงนั้นก็พอดีผมลืมเปิดน้ำถวายท่าน แล้วก็จุดธูปประมาณผมก็ไม่ได้นับ แต่พอมานับทีหลังก็ได้ประมาณ17 ดอก ผมไปจับธูปว่าจะปักที่อื่นแต่ไม่รู้ธูป เหมือนคนดีดมาโดนมือผมยังพองอยู่เลย
อื
เหม
มื
อนคนเคาะขี้ธูปให้โดนมือ
โอ้ไม่เลย
ครับไม่เลยแต่พอผมมองในบาตรปุ๊บ ผมหน้ามืดเลย
หน้ามืดเลยตลอดเลย
ครับหน้ามืดมองในบาตร
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ
มองไปแบบเหมือนมี อะไรสักอย่างมาปิดบัง แต่นี่ ส่วนตัวของผมที่ผมเจอ
ครับแล้ววันนั้นก็ไม่ได้จุดธูปเสี่ยงทายไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้จุดครับผมมองเลขก็ กำกึ่งมันเห็นเยอะเห็นเยอะจนบอกไม่ถูกว่าตัวเลขแบบไหน
แล้วที่ชอบคือตัวไหนครับที่เห็นเยอะจริงๆ
ที่ผมเห็นพลางๆหนึ่งมันไม่ค่อยชัดก็คือ
ชัดจริง
มันจะมี6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
ๆ6กับ9
ครับ เห็น6 7 5หรือ7 5 6นี่แหละ
675หรือ756มีเขียนไว้ไหมครับในนี้
ครับ อันนี้ผมไม่ได้เขียน
อ๋อ 6 7 5
เพราะผมไม่มั่นใจเพราะมันหน้ามืดวันนั้น
อ๋อ
ทั้งที่ผม นอนก็แบบอิ่มแต่พอถึงเวลาปุ๊บไปไหว้ที่บาตรปุ๊บมันเหมือนมีบริวารทั้งหลายมาบังผมไม่ให้เห็นเลข
วันนั้นไปกี่คนครับพี่ทัศน์
ไป 3คนครับ
3 คน
ช่อง มณี Channel กับนุช Channel
อ๋อกับพี่ทัศน์
แต่พวกเขาก็ธรรมดาแต่ผมมองไม่ได้
แต่เขาเห็นเลขตัวไหนยัง
อันนี้ผมคือผมบอกเลยเพราะผมมึนผมจำไม่ได้ว่าเขาเห็นเลขไหนจำไม่ได้เลยต้องดูในคลิป
จำอะไรไม่ได้เลย อ๋อ ครับ
ครับ
แต่
เขาถามผมก็บอกไม่รู้จะบอกเลขตัวไหนผมบอกอย่างนี้เลย เพราะมันเห็นเยอะเห็นทั้ง2เห็นทั้ง7 เห็นทั้ง5เห็นทั้ง6เห็นทั้ง9เห็น1เห็นทุกตัวเลย
เห็นเยอะ เห็นทุกตัวเลยบอกไม่ได้
ครับผมบอกไม่ได้
ครับก็เป็นความ
อันนี้เป็นความเชื่อของ
คือ
คือผมโดนกับตัวแต่จะเชื่อไม่เชื่ออันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งครับ
ครับก็คือเราบอกไม่ได้อย่างพี่ทัศน์ก็บอกไม่ได้เพราะมันเล่นเลขเยอะถ้าบอกก็คุณผู้ชมก็เอ๊ะอะไรบอกเลขเยอะจังเลย
ครับ มันบอกไม่ได้ ครับ
ก็เอาเป็นว่าที่ชอบก็คือมีแค่ประมาณนี้แหละ
ครับ
อะไรนะเมื่อกี้เนาะ
อันนี้ก็
ชอบ
เลขที่ชอบนั้นก็คือน่าจะเป็น657หรือ6765นี่แหละ
ก็ตัวเดียวกันนะ 675หรือ 657นะตัวเดียวกัน
ครับตัวเดียวกัน แต่ในกระท่อมไม้พยูงนั้นน้องนุช Channel เขาเห็นในจอมปลวก57อันนี้ชัดเจน
ชัดเจน57เนาะ
ชัดเจนครับ
57ด้วยคุณผู้ชมฮะ
ครับชัดเจนมาก
57 ชัดเจนมากโอเค
ครับถูกกับเลขน้องภูมิที่เขาจุดธูปเสี่ยงทาย
ทีนี้มาสรุปเลขน้องภูมิด้วยนะด้วยกันเลยอ่ะ
อันนี้ผมจำไม่ได้เลยเลขน้องภูมิตัวไหน
อ๋อเดี๋ยวดูที่คลิปด้วยก็ได้เด้อคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมด้วย
อ๋อเขาเขียน ตอนเข้ามาผมก็ถามว่าน้องภูมิ งวดนี้น้องภูมิได้เลขไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวคิดดูก่อนอันนี้ผมยังไม่ได้ท้ายคลิปพอเขาไปนั่ง จับปากกาปุ๊บเขาก็ไปนั่งคุกเข่าเหมือนหลวงปู่ที่นั่งคุกเข่าอย่างนี้เลยเขาก็นับมือเขายกมืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็คอยดูคลิปกับกลุ่มทรัพย์พญานาค
ครับเดี๋ยวดูคลิปเอาเนาะ
ครับ เขาก็เขียน 432
432 432
ครับ 432 และเขาก็จับสมุดปากกาเขาก็วิ่งมานี่แล้วไปกอดแม่เขาเขาก็ไปจุดไปไหว้หลวงปู่แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทาย
4
จุดธูปเสี่ยงทายนั้น เลข1กับเลข5เขามองเห็นชัดแต่พอข้างล่างเลข7เลข7ยังไม่ไหม้เขาเขียนก่อนเลยว่า
7
7ข้างล่างแต่พอไหม้จริงๆเห็นเลย157ครับอันนี้ก็ดูกับมินิเชนแนลก็ได้เพราะเขาถ่ายทำเองครับ
157 อ๋อ ทีมงานเข้ามาก่อน
ครับพอผมถ่ายผมถ่ายไม่ค่อยได้เพราะ ต้องคุยกับเขาด้วยถ้าสุดท้ายถ้าพี่ได้เห็นสุดท้ายที่ผมคุยกับเขาจับมือจากอะไรครับจับมือช่วงนั้นเหมือนมีคน มาบอกให้น้องภูมิพูดจริงอย่างงู้นอย่างนี้เขาบอกถ่ายคลิปแต่ผมถ่ายไม่ได้เพราะผมคุยกับเขา
ครับ
ครับถ่ายได้แต่
ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับคลิปน้องภูมิดีกว่านะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้เอาพิทัศน์สรุปเลขวันนี้ก่อนเลขที่ฝันเลขฝันพิทัศน์
เลขที่ฝันอันนี้ก็
คือตัวนี้เลยเนาะ
เป็นตัวนี้ถ้าผมแยกก็เป็น ถ้าแยกตัวนี้ก็คือ44ก็คือข้างบน44
สรุปตัวนี้เลยดีกว่านะครับ
14ก็ผมตีกลับเลยเป็น41ก็คือเอาตัวนี้41ตัวนี้
ครับ
แล้วก็43ก็คือเอาตัวนี้มานี้43ก็คือตัวนี้33ก็คือตัวนี้ แต่ถ้าเราเอา31ก็ได้แต่ผมบอกว่าดูไปเยอะไปก็เลยให้เอาประมาณนี้ แต่ผมสงสัยตัวที่จุด95นี่แหละอันนี้ต้องพิเศษหน่อย 95 ครับ
ต้องพิเศษนี่ 95 95 9 95หรือ65 6 กับ
กับตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
อ๋อก็มีส่วนนะครับคุณผู้ชมเนาะ เนี่ยครับ
อันนี้ยอดเงินไม่เห็นแต่เห็นแต่เฉพาะซองขาว
ซองขาวเลข
แต่ในซองขาวสี่เหลี่ยมนั้นเขาก็จะเขียนมาแบบนี้เลย
เป็นสีแดงหรือสีอะไร ในตัวเขียน
เป็นสีนี้เลยพี่
สีนี้เลยสีน้ำเงินเลย
ครับสีนี้เลยครับสีน้ำเงินเขาเขียนในหมึกปากกาเขาบอกว่า 441,433 บาทจุดก็บอกว่าจุด95 สตางค์ผมสงสัยตัวจุดนี่แหละ
อ๋อ ไม่สงสัยอะไรสงสัยตัวจุด
ครับตัวจุดถ้าอันนี้ผมตี ใน ชอบในตัวเนาะก็คือ095
095 จุดนี้นะ
ครับ จุดนี่คือ 095 ครับ
จุดคือ 0 อ๋อ095ถ้าเป็น3ตัว
ครับแต่ถ้าเลขหลวงปู่จุดก็คือ
0
จูนก็ได้7ก็ได้
อ๋อจุดอ๋อเคยน่าจะเคยสัมภาษณ์พิทัศน์อยู่นะ
ครับ
จุดเคยมีมี0นะ
ครับ
หรือ7ก็เคยมีนะ
ครับ
ครับตีเป็น7ก็ได้เริ่มต้นมี2อย่างนี่แหละ0กับ7จุดนี่คือเป็น0กับ7นะครับหลวงปู่สวงนะเคยจำได้แล้ว
ครับ
ตัวนี้นะคือจุดถ้ามีจุดปุ๊บนี่ตีเป็น7ได้กับ
ถ้า
0ได้
ภาษาเขมรเขาเรียกว่าจอย
จุด
จอยจอยก็คือจุดภาษาไทย
จุดนะก็คือภาษาไทย
ครับ ครับ
ก็ตีเป็น7ได้แปล
ครับตีเป็นเจ็ดได้
อ๋
จอจานเราตีได้หลายอย่าง
อ
ครับ
795หรือ095อ้าวโอ้เลขสวยครับอันนี้คือเป็นแนวทางเนาะ
ครับ <laughs> แนวทางครับ
คือคุณผู้ชม
อันนี้ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะก็เป็นมันเป็นเรื่องปกติเพราะความฝันเราก็ไม่ได้ตกแต่งอยู่แล้ว
อย่าว่ากัน
ฝันยังไงเราก็เล่าอย่างนั้นถ้าไม่ฝันผมก็บอกเลยว่าไม่ฝันเราก็ไปจุดธูปจุดอะไรก็ว่าไป
ครับก็คือมาเล่าแบ่งปันกันนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องที่เราจะไม่ต้องมาว่ากันนะครับเป็นเรื่องแบ่งปันกันนะครับในส่วนที่
ครับ
เป็นเรื่องของเป็นประโยชน์นะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นเรื่องของแบ่งปันกันนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบแล้วก็
ครับ
ลองมาไปพิจารณาดูก่อน
ครับพิจารณาดูก่อนถ้าเราชอบ
ครับ
เราก็จัดไป
จัดไป
ถ้าเราไม่ชอบเราก็ดูไปเฉยๆเป็นเรื่องปกติว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของหลวงปู่เคยอยู่เคยทำอะไรหลายๆอย่างเราก็ดูคลิปของขุมทรัพย์พญานาค ว่าหลวงปู่ทำอะไรบ้างทำยังไงอยู่ที่ไหนเราก็ดูไป
ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะได้บุญนะ
ครับ ครับ
แชร์หลวงปู่สวงนี่ได้บุญใครแชร์ยิ่งแชร์ได้ยิ่งได้เยอะนะ เพราะหลวงปู่สวงไม่มี การตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับทิศพันธ์ไม่มีเลยนะครับ
อัน
มาทำเกี่ยวกับหลวงปู่สวง
นี้ผมให้สังเกตดูถ้าหลวงปู่เขียนอะไรก็ช่าง
ครับ
เป็นในผ้าขาวในอะไรก็ช่าง มันต้องมี10ทุกที่
10ใช่ไหม
ครับ100คือดอกบาท ครับดอกบาทพี่จำไว้เลยดอกบาทยังไงก็ต้องมี1กับ 0ถ้าไม่มี1กับ0ท่านจะวาด
1 กับ 0
เหมือนรูปการ์ตูนคนยืน ครับ อันนี้เฉพาะตรงนี้นะแต่ที่อื่นผมไม่รู้เพราะผม ไม่ค่อยได้ดูท่าน
อ๋อแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกัน
หลวงปู่อาจจะให้ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับแต่อักขระท่านก็น่าจะเหมือนเดิมมันแหละแต่
ครับ
เปลี่ยนโดยเฉพาะท่านจะเขียนข้างบนข้างล่างแค่นั้นแหละ
ครับโอเคนะครับเป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมเลยอย่างมากนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณพิษ
อันนี้ถ้า
ครับผม
หลวงปู่เปิดให้สร้างตรงนี้เลขนี้ก็ต้องเข้า
เรื่องที่ต้องเข้าแน่นอน
ครับเพราะ ฝันว่าเขามาช่วยสร้างงบประมาณขนาดนี้
งบประมาณ 400,000 ด้วย
ครับ 441,433.95 สตางค์นี่แหละผมสงสัยไอ้จุดนี่แหละ
ครับจุดนี้แหละครับคุณผู้ชมลองดูนะครับถ้า
ครับ
ถูกเลขนะครับเลขนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ถูกเลขเยอะได้เยอะก็มาร่วมช่วยสร้าง กระท่อมติดดินหลวงปู่สวงนะครับหลังคา
ครับรุ่น 6x6 สุดท้ายที่บ้านรุนครับรุ่น 6x6
รุ่น 6x6 เนี่ย อย่าลืม รุ่น 6x6 นะครับ
ครับสุดท้ายที่บ้านรุนเขา
สุดท้ายที่บ้านรุนด้วย
บอกอย่างนี้ช่วยสร้างกระท่อมรุ่น 6x6
สุดท้าย
สุดท้ายที่บ้านรุน
อันนี้ใครเป็นคนพูดนะในความฝัน
อันนี้ในความฝันครับ
ใครเป็นคนพูดนะ
เป็นคนใส่ชุดขาวที่บอกตัวเลขนี้แหละ
เป็น ก็พูดเป็นโฆษกก็แล้วกันเนาะ
ครับ เขาบอกว่า มาช่วยทำเป็นกองผ้าป่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นกฐินเป็นกองผ้าป่าถ้าบ้านเราก็เรียกดอกไม้ กองผ้าป่าแต่ผมมองไปในกองผ้าป่านั้นจะเป็นเฉพาะซองขาว แล้วเขาก็ยกซองขาวนี้จำนวนปัจจัยเขาก็บอกไปอย่างนี้ช่วยสร้างกระท่อมรุ่น 6x6 ได้ประมาณ 441,433.95 สตางค์ ตอนตี 4กว่าๆผมก็ลุกเลยแล้วก็จดไว้
ครับอ๋อนี่ครับอ่ะ
ก็ จะมีหลักฐานไว้ให้ดู
มีหลักฐานเวลาตื่นแล้วก็ พร้อมนะครับนะพี่ทัศน์
ครับ
เก่งมากอ่ะขอบคุณพี่ทัศน์อย่างมากนะครับคุณผู้ชมนะครับสาธุสาธุขอบคุณ
ครับผมครับ ถูกผิดก็อย่าว่ากันนะครับขอบคุณครับรวยๆครับผม
สาธุครับผมครับสวัสดีครับนะครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ